สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีกุมในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นพลังงานร่วมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนนี้ขอดูพลังงานความรักของชาวราศีกุมหน่อยนะ Judgment สิ่งที่คุณรอคอย คนที่ใช่ สิ่งที่คุณคาดหวังนะ คุณมีโอกาสที่จะได้สมปรารถนาแล้วนะ ฟ้าเปิด เอ่อ ฟ้าเปิดทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เปิดโอกาสให้กับคุณแล้วนะ สิ่งที่คุณรอคอย Four of Swords อ๋อ Five of Swords เป็นไปได้ด้วยนะว่าจะมีคนกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ อาจจะเป็นคนที่มีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไป หรือมีการหันหลังให้กันไปในความสัมพันธ์นะ เอ่อ อยู่ๆเขาก็อาจจะติดต่อเข้ามานะคะ เพื่อที่จะอยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณต่อนั่นเองนะ มีพลังงานของชาวราศีธนูด้วยนะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะในเดือนนี้ สิบเหรียญ Nine of Swords เป็นไปได้นะ ถ้าคุณไม่มีคนเก่าเลยนะ คุณไม่มีคนเก่าเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีโอกาสนะคะ ที่ความรักของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดี คุณอาจจะพักเบรกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแล้ว มานานแล้ว สักพักแล้วก็ได้ในบางท่านบางคนนะ คุณอาจจะถอดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ ไม่ได้คาดหวังแล้ว แต่อยู่ๆอ่ะ คุณก็เจออ่ะนะ คุณอาจจะเจอคนที่ใช่นะ คนที่เข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าใช่เลยอ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้นะก็มีพลังงานของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ ชาวกรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล คนในเครื่องแบบ หรือว่าคนที่มีความแตกต่างจากคุณนะคะ คนที่เป็นรักทางไกลก็ได้นะ สีผิวแตกต่างกันก็ได้นะ คนคนนี้ที่จะเข้ามาเหมือนเขาเข้ามาเพื่อที่จะแบบทำให้คุณรู้สึกดีกับความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิบเหรียญนะคะ คนคนนี้เข้ามาค่อนข้างที่จะจริงจังนะ เข้าหาคุณมากๆ คนคนนี้เป็นพรหมลิขิตนะคะ เป็นโชคชะตานะคะ นำพาให้คุณและเขาเนี่ย เอ่อ มาเจอกัน ถ้าคุณมีคนเก่าอาจจะเป็นคนเก่านะคะ ที่วนกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรคะ เก้าถ้วยนะ Two of Swords หนึ่งเหรียญ อาจจะเป็นการเจอกันที่ครั้งแรกไม่ ไม่ ไม่ค่อยแบบจะเข้ากันสักเท่าไหร่นะคะ นะ แต่แบบอย่างที่บอกอะค่ะ แบบพรหมลิขิตแล้วนะคะ ให้คุณและเขามาเจอกัน เอ่อ กับคนคนนี้ แล้วในสักพักคุณและเขาก็อาจจะรู้สึกดีต่อกันในภายหลังอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นความ ความรู้สึกที่แรกเจอก็อาจจะยังไม่ ไม่ได้ชอบกันหรือประทับใจอะไรกันนะคะ เอ่อ แต่ก็มีเหตุการณ์ที่จะต้องเจอกันเกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วพักหลังก็เหมือนช่วงหลังๆก็อาจจะรู้สึกดีต่อกันได้ เดี๋ยวหนูขอขยายสองดาบนะคะ ใช่ค่ะ น่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเจอกันผ่านครอบครัว ผ่านสังคม อ่า สังคมนะคะ แล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วย มีโอกาสนะคะที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้ ในเวลาต่อมานะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนคนนี้ The World นะ อ่า เขาก็รู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่เหมือนกัน ไม่ว่าตัวคุณและเขานะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันหรืออยู่ห่างไกลกันก็ตามนะ เอ่อ เขาสนใจคุณมากๆ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เอ่อ เขาอยากดูแลคุณอะ คุณน่าทนุถนอมนะคะ เขาพร้อมที่จะปกป้องคุณดูแลคุณนะคะ มีพลังงานของชาวราศีสิงห์ด้วย ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนคนนี้เขาก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือว่าเขาจะสม่ำเสมอกับคุณมากๆ เขาจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณรู้สึกโอเค รู้สึกดีกับความรักอะไรประมาณนี้นะ เขาอาจจะแบบไม่ได้ใช่สำหรับคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจออย่างที่นกบอกไปนะ คุณอาจจะรู้จักกันสักพักนึงแล้วคุณค่อยรู้สึกว่าเออคนคนนี้ใช่เหมือนกันเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ นะ เขาอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกว่า เออเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณก็รอคอยคนแบบเนี้ยมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้ด้วยเนาะ เขาอยากบอกอะไรถึงคุณบ้างคะ เด็กถือเหรียญนะ มีพลังงานของคนที่เด็กกว่าคุณด้วยนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขา เขาอยากบอกว่าเขาอยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณสนใจเขานะคะ ให้ เอ่อ เขาสามารถที่จะชนะใจคุณได้นะ เขาอยากเป็น เอ่อ สิ่งสวยงาม เป็นคนที่น่าสนใจ เป็นคนที่คุณให้ความสำคัญนะ เออ เขาอยากชนะใจคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้เนาะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์ทิศทางความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ เอ่อ ก็มีโอกาสได้สานต่อแหละนะ ความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้จะเข้ามานะคะ ทุ่มเทในเรื่องของความรักให้กับคุณนะ ซัพพอร์ตคุณในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน เรื่องเงิน เวลา การดูแลเอาใจใส่ เนาะ ต่อให้เขาอยู่ห่างไกลจากคุณก็ตามนะคะ คนคนนี้เขาจะมีความรักที่มั่นคงให้กับคุณนะ เรารู้สึกว่าอย่างนั้น คือจะเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับที่ดีอะค่ะ นะ เอ่อ เขาให้คุณ คุณก็เป็นผู้รับที่ดี หรือว่าคุณให้เขา เขาก็เป็นผู้รับที่ดีเช่นกันนะ Justice แน่นอนนะคะ คนคนนี้เขาจะแสดงถึงความชัดเจนให้กับคุณได้รับรู้นะคะ ความชัดเจน ความจริงจังในความสัมพันธ์นี้ มีชาวราศีมังกร ชาวราศีตุลเนาะ คนคนนี้น่าจะเข้ามาในช่วงเวลาที่คุณรู้สึก รู้สึกเหงา หรือรู้สึกไม่มีใครนะคะ หรือคุณไม่ได้ ไม่ได้เปิดใจแล้ว หรือคุณไม่ได้แบบสนใจในเรื่องของความรักแล้ว เขาจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึก เนี่ยค่ะ เป็นเจ็ดถ้วยอีกครั้งหนึ่ง ทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันสวยงาม ทำให้คุณกลับไปกระชุ่มกระชวยนะคะ เหมือน สิบสี่ อีกครั้งก็ได้ด้วยนะ เออ นะ จากที่คุณนั่งเบื่อเบื่อเซ็งๆอยู่แบบนี้นะ คุณไม่อะไรกับความรักแล้วอะ เขาทำให้คุณรู้สึกมีแรงดึงดูด มีความปรารถนาในเรื่องของความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ อืม ก็เป็นไปได้นะคะว่าอาจจะเป็นคนที่เคยห่างหายจากคุณไปนะ แต่ถ้าคุณไม่มีก็เป็นคนใหม่ไปเลยนะ เพราะพลังงานก็เป็นคนใหม่ด้วยนะ ขอดูสิคะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ ชาวราศีกุม The Hierophant นะ คุณอาจจะต่างกันด้วยเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรมนะคะไพ่บอกว่าคนคนนี้เขาเข้ามา เขาค่อนข้างจริงจังกับคุณนะคะ อ่าเขารักคุณเขาเป็นคนที่อบอุ่นเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะ เดทนะก็เป็นไปได้อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณนะอยู่ที่คุณนะคะว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสคนคนนี้หรือเปล่า นะอยู่ที่การตัดสินใจของคุณ เดทก็คืออาจจะเป็นคนในเครื่องแบบนะคะทหารราชการตำรวจนะเป็นคุณหมอก็ได้ อาจจะเป็นคนที่เคยจบกันไปแล้ว เขาอยากจะกลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ Queen ถือกระทา The Empress เป็นไปได้สูงนะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในใจคุณคนที่คุณยังคิดถึงคนที่คุณยังรอคอยอยู่นะคะ ที่เขาจะกลับเข้ามานะ อืม คุณอาจจะยังรักเขาต้องการเขาปรารถนาเขาอยู่ก็ได้คนคนนี้นะ คนที่ คุณยังรักยังอยู่ในใจเสมอนั่นแหละนะ อาจจะเป็นคนเก่าๆนะเพราะมันขึ้นหกถ้วยนะคะแต่ถ้าคุณไม่มีคนเก่าต้องบอกได้เลยนะคะว่า คนคนนี้อาจจะเป็นคนในอดีตชาติของคุณก็ได้นะคนที่จะเข้ามาทำให้คุณเปิดรับในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะ The Tower คือคุณอาจจะ รู้สึกแย่กับความรักมามากพอแล้วคุณเจ็บคุณพังมามากพอแล้วแล้วคนคนนี้นะที่จะมาเปิดประตูหัวใจ ให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งทำให้คุณรู้สึกดี กับความรักเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในความรักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าเขาไม่ใช่คนเก่าของคุณก็เป็นคนในอดีตชาติก็ได้นะคุณจะรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้อย่างบอกไม่ถูกนะคะ แม้ว่าคุณจะเพิ่งเจอกันก็ตามนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีกุมนะในช่วงเดือนนี้ยังไงก็ดีใจด้วยนะยังไงก็สุดท้ายนะคะคุณก็มีเจตจำนงอิสระที่จะเลือกแล้วก็ ตัดสินทางเดินชีวิตของคุณเองได้นะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกการรับชมรับฟังนะยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีนะคะ